เมื่อผู้เล่นสายฟาร์มแป๋มวัดดวง stream เปิดเซิร์ฟ VIP มียูทูบเบอร์แวะมาทักทาย เลยต้องเช็คของกันนิดหน่อย น้องๆคนดูเป็นสายฟาร์มหรือสาย PVP กันครับ ฝันร้ายเห็นผี ฝันดีก็เห็นผี มาพี่ว่าเรามา PVP กันหน่อยมาครับ เผ่าที่เขาบอกว่าโกงที่สุดนะครับ ก็คือเผ่ามนุษย์ที่เขาบอกว่า damage แรงสุดก็คือเผ่ามนุษย์ เดี๋ยวเจอไซบอกพี่บ้าง ค่าหัวเท่าไหร่วะเนี่ย 10M ค่าหัวเยอะกว่าพี่ 2 เท่า ก็คิดเอาแล้วกันนะทุกคนว่าพี่จะไหวหรือเปล่านะครับผมค่าหัว 10M มาโยรุละกันกับผลมังกร อ๋อขั้นหนึ่งไซบอกพี่ก็ขั้นหนึ่งครับ มันแค่แบบ bug effect ครับ มาเดี๋ยวเจอกัน ออกมาเลยเด้อออกมาเลยเด้อ มาทุกคน มังกรพี่จะมาพังงาดแล้วนะครับ ตรงไหนวะเฮ้ย เปิดพี่ก่อนด้วยว่ะประเด็นน่ะอุ้ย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 ผลสไปเดอร์แมนด้วยว่ะประเด็นมาครับสไปเดอร์แมนก็มา ปึ๊บแลกกันไปครับน้องรีบอล เฮ้ยไม่ล่วง ชิบหายละ sniper เจอ sniper พี่ไปดิ เจอ sniper กับดาบโยรุพี่ไปเฮ้ยทุกคนให้พี่โชว์เทพบ้างน้อง น้อง ปัง โอ้พี่ 2/3 โหสงสัยจะเอา 3/3 พี่ใช่ไหมเนี่ยขออนุญาตแก้มือเปิดโหมดเอาจริง ตรงนี้พี่จะมาสาย PVP แล้วไง sniper ยิงไปครับ โอเด้งไปครับ พี่ขอเปิดก่อนเลยละกัน รอบนี้พี่ขอเปิดก่อนเลยละกันเฮ้ยพี่เจอสวนพี่เจอสวนพี่เจอสวนธรรมดาธรรมดามังกรเจอกันไหมเนี่ยฮึบ อุ้ย มาพี่สวนได้เหมือนกันนี่ครับเจอมังกรพี่จับทุ่มทุ่มเสร็จพี่ฉีดต่อฉีดเสร็จโอเด้งไปครับปั๊บ พี่หมัดก๊อตมาสิ รอบนี้แปมมาดวงขอนะน้องรีบอนคือจะมาตบพี่ออก stream พี่ไม่ได้นะ ไปครับคนนี้ใครไม่รู้นะครับเจอกันหน่อยเราเฮ้ย คนนี้เปล่าอยากเล่นด้วยหรือเปล่าครับคนนี้คุณอยากเล่นคุณอยากเล่นด้วยใช่ไหมคุณอยากเล่นด้วยใช่ไหมครับ มานะครับเดี๋ยวพี่จะเล่นด้วยเองน้องๆเดี๋ยวพี่จะเล่นด้วยเอง sniper ไปครับ เปิดไปครับเปิดมา พุ่ง ล่วงสองมาสิ พ่นไฟเลยนะพี่อะพ่นไฟเลยละกันนะ ใครตึงใครที่ว่าตึงใครที่ว่าตึงเข้ามาสิ มาอุ้ย combo พี่เป็นเซตเลยว่ะคนเนี้ย ไม่รู้อะครับเป็นใครว่ามา combo พี่อะคนเนี้ยเฮ้ยพี่เจอลุม พี่ขออนุญาตรัว combo คืนบ้างครับพี่เจอลุม พี่เจอลุม ชิบหายแล้วทุกคนครับออกไปสิโอ้โหโอ้โห sniper พี่เปิด sniper ไปเลย หุยประตูมาจากไหนวะ เนี่ยผลประตูมันมาแล้วว่าเห็นคนเปิดประตูเมื่อกี้นะครับผมผ่านไหมครับอ๋อนี่คือแบบจะมาทีแคนพี่ใช่ไหมมาตอนนี้ถือว่าเราเสมอกันนะครับ 1-1 ตอนนี้เรา 1-1 กันนะพี่ขออีกหนึ่งรอบมาครับแต่ว่าพี่จะเปลี่ยนผลรอบเนี้ยเป็นผลลูกรักพี่นะทุกคนก็คือผลเสือนะครับนี่รอบนี้พี่จะเล่นผลลูกรักพี่ก็คือผลเสือนะครับแล้วก็รอบเนี้ยนะครับอย่าลุมแค่นั้นแหละมาเจอกันยังพร้อมเจอกันนะเราอุ้ยคนนี้เผ่ามิง เผ่ามิงอยากจะมาสกัดดาวลุงพี่นะน้องพี่ขอร้องครับเผ่ามิงอย่ามาสกัดดาวลุงพี่ ไม่รู้เป็นใครครับแต่ผลแสงเนี่ย มันหลายรอบแล้วนะผลแสง ไม่รู้ครับ ไม่รู้เป็นใครเหมือนกันนะแต่คนเนี้ยพี่ขอกินไปก่อนแล้วกัน ปังไปครับพี่สวน ไปครับไปครับคนเนี้ย โอ้โหคนนี้หนีสับ แตกครับคนเนี้ยสับแตกสับแตกว่าไงสับแตกว่าไงเฮ้ย ล่วงหนึ่ง มายังไม่ได้นะน้องมาขอเดียวๆนะคนดูขอ 1-1นะครับเนี่ยใครยังไม่สู้รอบนนี้ก่อนนะครับพี่ขอแบบ 1-1 อะไรเงี้ยก่อนนะครับน้องๆกลางเดือดอะไรเงี้ยเลย อย่าเปิดก่อนด้วย เปิดโหมดแปลงร่าง โอ้โหโอ้โห ฮึบ เว้ย มาครับ โอ้โหเสือบอกใส่มา จะเท่าไหร่กันเชียว ผลสายฟ้า ผลสายฟ้าเจอพี่จะเท่าไหร่กันเชียว โอเคครับคอมโบไม่โดนพี่หรอกน้องเอ้ย ดักไว้เราดักไว้เรา โอ้พี่ก็ไม่โดนเหมือนกันนะครับพี่ก็ไม่โดนเหมือนกันนะครับตอนเนี้ยสายสแปมล่วงเฮ้ย ล่วงแน่นอนล่วงแน่นอน ล่วงแน่นอนรอบนี้1/3มาเลยมาเลยมาเลยครับใครจะนี่นะครับเดี๋ยวนั้นขอแปลงร่างคืนก่อน 1-1 ย เฮ้ย ผลประตูอีกแล้วเหรอผลประตูอีกแล้วเหรอ เบนผมหลุด อ๋อว่าแล้วเป็นเรื่องพี่ขอเจอกับน้องรีบอลหน่อยทุกคนครับพี่ขอเจอหน่อยครับมนุษย์เจอไซบอกอะรอบเนี้ยตอนนี้คือพี่1-1กันแล้วไงมาพี่ขอเจอหน่อยต้องเจอผลเสือลูกรักพี่บิ๊กมัม sniper ด้วยวะ มาครับ เสือป่าบ้าข้างออกมาแล้ว อุ้ยผลสายฟ้าด้วยว่ะประเด็น พี่กินเรียบนะอย่างเงี้ยเฮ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 ้ยอย่างนี้พี่กินเรียบนะ น่าจะล่วงนะครับล่วง เป็นพี่แป๋มวัดดวงที่ได้ชัยชนะไปนะครับสำหรับการ PVP ครั้งนี้อย่างกับพี่หยุดเวลาได้เลยนะทุกคนใครที่อยากจะ test clan นะครับผมเจอกันที่ Discord แป๋มวัดดวงนะน้องๆ